ไปกันต่อครับ เอ ซี ทั้งช่องครับ กับหวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว ตัวกลับไม่เกี่ยว งวดที่ สิบเก้า ผ่านไปด้วยดี งวดที่ ยี่สิบ มาแล้วครับพี่น้องครับ แบบด่วนๆลงให้ฉับไว สวัสดีครับ เอ ซี ทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไร ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว ตัวกลับไม่เกี่ยว เอามาฝากพี่ฝากน้องทั้งช่อง ให้พี่น้องเฮาพิจารณา หวยวันนี้ออกตรงกับวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวยออกนอกสถานที่พิจารณาเอาเยอะๆ วิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องสิตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง นี่ครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมางวดที่ สิบเก้า ยังเอาอยู่เหมือนเดิม หวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร ห้ามลงทุนล่าง ห้ามลงทุนล่าง บนไม่เกี่ยว ตัวกลับไม่เกี่ยว ให้พี่น้องเฮาฟังการอธิบายของแอดมินนะครับเด้อ เพราะว่า เอฟ ซี ใหม่เขามาสิบ่รู้จักครับ เพราะว่าหวยแอดมินเป็นจังใดเป็นมาแบบใด บางคนสิเบิงไปไปไปซะเลยบ่ฟังการอธิบายของแอดมินก็สิบ่รู้เรื่องรู้เล่าครับพี่น้องครับ พี่น้องบอกว่า เจ้าให้เจ็ดหก หกเจ็ด เป็นหยังเจ้าจังให้แอดมิน ท่านอาจารย์ให้มาเจ็ดหกครับพี่น้องครับ แอดมินบอกแล้วว่าตัวกลับไม่เกี่ยว แอดมินพยายามอธิบายให้พี่น้องเฮา ได้ฟังได้พิจารณาแต่ในบางท่าน เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาก็ยังบ่ทันได้รู้ครับก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอา กับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมขอบบุญขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาครับงวดนี้หวยสัญจร ออกวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับหวยนอกสถานที่ เบิงวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง อไม่เชื่อไม่เป็นไร ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวสิมีตัวใดแน่แอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้พิจารณา นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นเรามาย้อนขบวนความกันอีกจักน้อยหนึ่งเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวผลหวยออก สองแปดล่างไม่มีจริงๆครับไม่มีจริงๆงวดที่สิบเก้างวดที่สิบเก้าไม่มีจริงๆแอดมิน เอามาให้พี่น้องเฮาพิจารณาท่านอาจารย์ number one ของช่องครับงวดที่สิบเก้าผ่านไปด้วยดีงวดที่ยี่สิบเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับเดินทางมาแล้วให้พี่น้องพิจารณาเพราะว่าหวยออกนอกสถานที่เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ หวยออกนอกสถานที่เบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเด้อครับเด้อพิจารณาเอาครับ บ่มีผลให้หูจริงดอกครับสูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณครับพี่น้องครับงวดนี้ท่านอาจารย์ให้มา สิบสองชุด เหมือนเดิมพี่น้องครับสิบสองชุดคือเก่าสิบสองชุดเหมือนเดิมเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองงวดที่ยี่สิบครับพี่น้องครับเฮามาเริ่มต้นกันเลยเฮามาเริ่มต้นกันด้วย ศูนย์หก สองศูนย์ หนึ่งเจ็ด สามหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้า สี่สอง ศูนย์แปด แปดหก หกสี่และห้าสาม งวดที่ยี่สิบครับพี่น้องครับสิบเก้างวดที่ผ่านมายังไม่หลุด ยังไม่หลุด งวดนี้สิบสองชุด ท่านอาจารย์เริ่มให้สิบสองชุด แต่ก่อนท่านอาจารย์ให้มาแค่สิบชุด แต่เดี๋ยวนี้ท่านอาจารย์ให้มา สิบสอง ชุดกราบขอบบุญขอบคุณท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร ที่เมตตาให้ความกรุณากับช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เงินเทวดาพารวย ให้พี่น้องเฮาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เพราะว่าเอาอยู่มาหลายต่อหลายงวด จะผิดสักงวด ก็ถือว่าไม่เป็นไร ถือว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ เพราะว่า สิบเก้า งวดที่ผ่านมาเกือบ หนึ่ง ปีเต็มๆครับพี่น้องครับ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนเท่ากับ ยี่สิบสี่ งวด ถ้าเฮ็ดสถิติ ยี่สิบสอง ถ้าเฮ็ดสถิติ ยี่สิบสี่ งวดเท่ากับ หนึ่ง ปี ถือว่าสุดยอดโคตรสุดยอดครับพี่น้องครับบ่แม่นอวยเด้ครับบ่แม่นอวยท่านอาจารย์ เพราะว่า ถือว่าสุดยอดทั้งช่องครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าโอ้ยช่องอื่นๆเขาให้เป็นได้ร้อยงวดก็มีก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาเด้อครับเด้อแล้วแต่สิพิจารณาเอาครับบ่ถูกใจเสมอไปดอกครับพี่น้องครับ ไม่ถูกใจเสมอไปและกะบ่ผิดใจเสมอไป เอฟ ซี เก่าสิฮู้ดีครับ หวยแอดมิน ถือว่าซอยให้พี่น้องเฮาลดต้นทุนได้ดีมากๆ เป็นช่องหนึ่งคือกันครับ ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อแอดมินสิย้ำให้พี่น้องเฮาเสมอเสมอครับ ไม่มีใครรู้จริงบ่มีผู้ใดฮู้จริงดอกครับพี่น้องครับว่าเลขมันสิออกตัวใดแอดมินก็บ่ฮู้ เอฟ ซี ทั้งช่องก็บ่ฮู้พ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาน้องนงกับบ่มีผู้ใดฮู้คือกันครับ เว้นเสียจากวันหวยออกฮู้เบิดทุกคนครับพี่น้องครับ แต่บางคนก็สิว่าหวยพอถูกแล้วค่อยเอามาให้ดู พี่น้องสิพิจารณาเองครับว่าใช่หรือไม่ใช่ การตัดสินก็คือคนหนึ่งร้อยคนจะบอกว่าหวยออกค่อยเอามาให้ดูที่มีอยู่ห้าถึงหกคน แต่อีก เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า คนบอกว่าของจริงบ่ต้องไปเว้าหลายยายห่างครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปอธิบายอะไรทั้งสิ้น พี่น้องคิดว่าเชื่อถือทั้งช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อถือท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร ก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงนะครับเด้อให้พี่น้องหลีกเลี่ยงในจำนวน สิบสอง ชุดนี้ ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงนะครับเด้อล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยว ตัวกลับไม่เกี่ยว ถ้าพี่น้องคิดว่า หวยกองฉลากไม่มีใครตักออกลูกบอลออกสักลูกจริงครับพี่น้องครับนั่นคือของจริงแอดมินถึงบอกว่าให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเยอะๆวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาสิลงทุนก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจ ทุกครั้งเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านครับซุมื้อนี้เศรษฐกิจบ่ดีเงินทองแห่งหายากหายากเหลือเกินครับพี่น้องครับเงินเข้าเงินออกเงินออกแทบสิว่าหลายกว่าเงินเข้า เบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรองพิจารณาก่อนลงทุนทุกครั้ง เบิ่ง ให้พี่น้องหลักกะไตร่ตรองเอาหลายๆครับแอดมินสิย้อนของบอลความให้ อีกเที่ยวหนึ่งครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ หวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียว บนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยว ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ สอง ศูนย์ แปด แปด หก หก สี่และห้า สาม สิบสองชุดเหมือนเดิมงวดที่ยี่สิบท่านอาจารย์สิเอาอยู่บอหวยออกนอกสถานที่ พิจารณาไต่ตรองเอาเยอะๆ กับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมา ดูแลสุขดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆเด้อครับเด้อ ด้วยความปรารถนาดีจากเป็นห่วงเป็นใย จากแอดมินทั้งช่อง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็หน่อยครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อ แอดมินสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไปหาลอตเตอรี่ไว้แคปหน้าจอเอาไปประกอบการตัดสินใจถ้าเห็นลอตเตอรี่ในจำนวนที่แอดมินเขียนมาให้ท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรก็ให้หลีกเลี่ยงครับถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้คิดว่าเลขข่อยมักข่อยบ่สนใจไผข่อยบ่เงิดไผ จัดไปครับพี่น้องครับ จัดไปเลย อย่าไปเสือหยังให้มากมายอย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายเสือคนไหวหลายก็บ่ดีครับพี่น้องครับถ้าบ่เสือคนซะเลยก็เป็นตาสร้าง วิเคราะห์ไตร่ตรอง ก่อนลงทุนก่อนตัดสินใจทุกครั้ง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา ร่ำร่ำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ